สบายดีพี่น้อง <coughs> สบายดีพี่น้องคือเก่าแล้วพี่น้อง เอาหอดตลาดเซโนพี่น้องตอนนี้
มากินกระปุ่นมะ
เอากำลังแยกกับบ่าวนั่นพี่น้องตอนนี้ว่า
มากินกระปุ่นมะ
มากินกับปุ่น เพิ่นหาสืบปลาพี่น้องเพิ่นลองหาสืบปลาเท่ากับ มาเอากระปุ่นเขาก่อนเวลารองท้องก่อนเขาว่า น้ำ กระปุ่นก็แซ่บๆพี่น้อง เพิ่นมาหาเลือกซื้อกันปลาซื้อผักอันนี้ก็คือสิแล้วอะไรเนาะ เขาเข้ามาน้ำกันแล้วพี่น้องแต่เขามาแยกเพิ่นวางนี่เขามากินปุ่นกินนั้น อย่างก่อนเขาลองสองคนจะฮอดบ้านเอ้เพิ่นพี่น้องเพิ่นว่ายังไก่เติบเท่ากับ มันสิฮอดเป็นเที่ยงหรือเป็นบ่ายพี่น้องมันก็สิ
เศร้า อีกอีกเศร้าโล
อืมมันไก่เติบพี่น้องเขากลับมา <coughs> เอานักข่าวสิก่อนจ่ายเงินไปแล้ว จ่ายเงินไปแล้วก็ไปพี่น้องเพิ่นถานไปจากบ่าวนั่นจากไปทางไหนบัด โอ้ย ไปย่างให้ ไปไปเซ็นได้
ได้เด้อที่เฮ็ดให้เฮา
ไปเซ็นนี่แล้วเนาะ มากินอะไรแล้วก็ย่างพี่น้องเบิ่ง <laughs> อิ่มแล้วมีแห้งบ่ เมื่อ <laughs> เมื่อกี้มันหิวพี่น้องคน และเลย
เฮาเป็นทหารนะเฮาบริการทหารเลย
ปียังไป
เอ้าโค้งเนาะ กี่ทหารเมื่อกี้
อ๋อ เป็นตลาดเซโนพี่น้องไอ้เพิ่น มานั้นเพิ่นหาซื้อ ปลาซื้อผักกันแล้วอะไรพี่น้องคนไป เพิ่นเลาะไปทางใดเลยเฮาอันมาเสร็จนี่พี่น้อง เอา มาหาสำรองไว้พี่น้อง โซนนี่ก็เป็นเออหมองเขาจะฝากรถ ปลาในหมองเขาจะขายปลาพี่น้องท่าน มารอบสองเกี่ยวซอง ขายปลาพี่น้องเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ท่านเป็นหมองจอดรถจักรพี่น้องเอ้ย เรียนมาทางนี้รถสามล้อเพิ่นลัด โอ้เป็นได้ตลาดเซโน่ให้ คักบ่ เป็นรถจักรพี่น้องนี่หมองจอดรถจักร โซนทั้งก็จอดทั้งลุ่มพี่น้อง โซนทั้งลุ่มพนละบาทนี่ บ่อนั่นคือจะไปถ่าเขาในรถแล้วแหละ เมื่อวันเอพี่น้องเช่นวันเอเป็นครั้งแรกนะมันนี่นะ เอาน้ำเอาน้ำเลย ซื้อน้ำเลย ซองตุกน้ำเสื้อนะใช่ปะ ซื้อน้ำก่อนจังได้ใช่ใช่ มีเยอะ ไม่เห็นบ่ หาซื้อน้ำก่อนพี่น้องไอ้ เอาน้ำเปล่านะซองตุก ซื้อน้ำก่อนได้พี่น้องได้
อ่า
ไป
มันจะแนะนำเนาะ
ในน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เปิดมาเลย เปิดน้ำมาใส่หมูให้กิน กินแรกแล้วกินน้ำแล้วก็พี่น้อง
เดี๋ยวว่าจะได้
ก่อนจะไปหอดเบ้านั่นพี่น้องคนถ่าแล้วกับสะอ่อนอยู่ใส่แล้วแต่ว่า <coughs> เพิ่นก็สิยังรออยู่ไปจักแต่ว่าเฮาก็ยังบ่เห็นแต่ว่าให้เพิ่นซื้อผักเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่เฮาก็บ่ได้ถ่ายเพิ่น
ต้องใส่หล่อเนาะ
บ่ต้องใส่หลอดพี่น้อย ไป
ฟ้า
อืมเป็นเขาพี่น้องเออเป็นห้ำ ในข้าวสารตะหอมมาเลย ลงมาโซนนี้พี่น้องเบานั้นครับสาวอ่อนเพิ่นมาเลยบ่พี่น้องแต่สาวอ่อนเพิ่นบ่ได้ลงมาแต่รถเนาะ น้ำพี่น้อง ตลาดเซโนพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องไปพ่อกันอยู่บ้านเอพี่น้องบ้านบ่นั่นพุ่นละ ว่าเพิ่นสิ มันจะเป็นจังไดบ้านเฮาก็บ่เคยเห็นแต่ในคลิปพี่น้องเฮาจะไปเห็นตัวจริงๆแล้วมื้อนี้บ้านเอว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันอยู่บ้านเอเนาะพี่น้องเนาะ พ้อบ้านเอ
สบายดีพี่น้องตอนนี้เขาก็ หลังจากที่ออกจากมาจากตลาดเนาะก็เข้ามาฮอดใกล้ชิฮอดบ้านของบ่นั้นแหละพี่น้อง
โดย แม่น
ใกล้ชิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
ครั้งแรกของเฮาพี่น้อง
ตอนเฮามาบ่ค่อยสู่ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกเลยทางนี่ทางที่พี่น้องที่ได้เห็นนี่ เพราะว่าเฮามาแต่ละเทื่อเฮาบ่ได้สู่ถ่ายฮอดเฮือนเฮาจังถ่ายเนาะ
ที่นนท์กับ Fc ที่เห็นพร้อมๆกันพี่น้องเพราะว่าบ้านเอเขาก็เทื่อแรกพี่น้องก็มาไกลสิฮอดเลยแหละนี่
อ่าแม่น อ่าเทื่อแรกพี่น้องเอ้ย
เทื่อแรก เบิ่งทางแบบว่าเขา
เบิ่งทางเบิ่งทางพี่น้อง
เขาป่าเนาะสไตล์ว่า
เออเว้ย
บ้านบ้านอยู่กลางป่าพี่น้อง เขามาป่าลิบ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 เขามาเป็นสองกิโลเลยพี่น้องเอ้ย
เออ ทางบ้านศอกลีบพี่น้อง
อืม
ใกล้แล้วได้พี่น้องกันแบบนี้ใกล้แล้วแหละ
ไกลแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลบ้านแล้วพี่น้อง
ทางกับสีงามๆนี่พี่น้องประมาณนี้แหละ เพราะว่า ทางบ้านเฮามันโศกลีบก็เลยงามพี่น้องเอ้ย <laughs> จนหัวสั่นหัวคุ้ยพุ่นแหละงามก็เลยงามแฮง <laughs>
โอ้อยากอยากพี่น้อง
อืม
แม่เลยบ่นี่นะ
แม่นเลย
เริ่มแม่นเอเลยบ่นี่บ้านเอเลยบ่
เดี๋ยวก็ ยัง
ยังบ่
คนคนบ้านนั่นมาอยู่นี่มันบ้านนาโพนี่
อาณาโพ
เออ เขาแยกออกมาแต่บ้านเขานะมานาเขา มาปลูกเฮือนอยู่นี่นะ
เบิ่งทางนะพี่น้องคือยามฝนนี่คือจะโอ้ย
โอ้
อันตรายใช่ไหม
ลำบากพี่น้องไปบ่ได้ยามฝนในเบิ่งทาง
บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้ได้ยามพ้น
แต่ว่า
อ่า
แต่ว่าซุ้มแก่ท่านยังพ้นยังไปอยู่ได้เขาก็ได้
อ๋อ
อ่า
บืนเนาะ
บืนไป บางทีก็ใส่รถไถแต่ก็ออกไปอยู่ทางดำมันนะ
แต่ว่า ไม่ตอกออกลายเรือลายไว้เนาะ
อืม
หลายอยู่
แม่น อ่ะรออีกนะฮอดบ้านนี่
อ่า
ยึดยึดซะก่อนบันทึกแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่เฮือนเนาะพี่น้องบัดนี้ไปชอดเฮือนเลยพี่น้องขึ้นไปเรื่อยๆให้ขึ้นไปเรื่อยๆ
อะไรเด้พี่น้องไหวรุ่นน้ำกันพี่น้อง
อืม
ครั้งแรกที่ได้มาเห็นบ้านบ่นั่นพี่น้อง
ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
พอคิดว่าฟันว่าจะเห็นบ้านเอพี่น้องเอ้ย
เงโต
เขาบ่เคย
บอกคือจังบอกคือจังอัศจรรย์กันแล้วเนาะพี่น้อง
บ่เคยแบบได้ยินเด้ สายลึกครัวนำคนรถไทยบ่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นำคนรถไทยพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวของเฮือนนี่เนาะ
เอาเพื่อนเราเลย
แล้วก็เลยลงลุ่มอีก
ปึ๊บปึ๊บพี่น้องลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวเข้าไปเอกบ้านี่เลี้ยวเข้าเลี้ยวนี่ได้นี่นี่เลี้ยวนี่ได้
ฮะฮะ
เลี้ยวนี่
เรือใส
เด็กเขานี่แล้ว
เออเขาในกบคามนะ
เออ
ไปเร็วก็ได้เว้ยนี่
ข้างพี่น้องถอยหลังพี่น้องกว้างวะ
<laughs> เพิ่นจากตามก้นรถไถไปพี่น้องเขาได้เขาเป้านี่ก็ได้
นี่ไงฟองนี่ก็ได้
เพิ่นจากตามก้นรถไถไปพี่น้อง
เออเบิ่งสถานที่ทั้งลุมควันเออเห็นแล้วมัน
ได้อยู่ได้อยู่ดอกทางคืออยู่อันนั้นอยู่ทางนี้นะ
มาจากตามรางรถไฟไปแล้วได้พี่น้องเลย
<laughs> แต่จาก แต่จากแต่จากหัวพี่น้องรถไถมีอย่างได้คือกอมไปได้เนาะ <laughs> คือว่ายังบ่ทันคุ้นเคยเนาะพี่น้องถ้าเพิ่นมาเทื่อนึงแล้วก็โอ้ยบัดหน้าบ่ต้องนั่นดอกเนาะ
จอดห่มเลย
ไป
บอกแล้วนี่ตัวเห็นบอก อันเขาทะเลอยู่นี่
เพิ่นนั้นบอก
เพิ่นนี่
เฮ้ยเฮ้ยมาแต่ไสวะติ
เออนี่ทงอย่าตื่นนะ
น่ะเฮือนน่ะเข้าไปพุ่นละเลยเข้าไปพุ่นละ
ชนกันแล้วโอ้ยนี่
ฮะ
เลยเข้าไปพุ่นอีกไปเฮือนเฮาอีก เด้พี่น้องมาฮอดมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าไปพุ่นอีก
วันที่
ไปทางไหน
เนี่ย
หลังนี้
นะฮอดแล้วบ้านนี้อ๋อ
นี่บ่
เออฮอดแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้
หลังนี่บ่ โอ้
อืม
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้จักแม่เพิ่นอยู่บ่ไม่เฒ่าก็ได้เนาะ บ่
ฮอดเลยพี่น้อง
เออฮอดร้อยแล้วพี่น้องเฮือนละ
ฮอดเฮือนซ่านบ้านซองเบานั่นเลยพี่น้องเอ้ย
สิบ่ต่างหยังกับบ้านน้องแต่ดอกพี่น้องเอ้ย
อืมเฮาสิรอเบิ่งอัน เออตัวหัวแล้วสิต่าง หัวนี่ต่างพี่น้อง เอาไม้ยังเฮ็ดบัดพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นเครือพี่น้องเอ้ยเป็นหัวเพิ่นนั้น หัวหัวน้อยๆพี่น้องหัวน้อยๆที่ๆเนี่ยนะนี่นะ ตาหัวเพิ่นพี่น้อง
ไอ้ไข่บ้านเฮา ตรงโบราณนี่จังหน่อย
บ่บ่ต่างพี่น้องต่างน้อยหนึ่งน้อยเนาะ ต่างต่างกับบ้านเฮาน้อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่า ต่างกับบ้านเฮาน้อยหนึ่งพี่น้องบ้านบ่นั่นโอ้เฮือนยังใหญ่อยู่เฮือนบ่นั่นบ่จักพี่น้อง เรียกว่าเฮือนไผพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเออรถไถเพิ่นน่ะ รถไถสี่เกียร์ได้เนาะเออมันธรรมดาได้เฮือนเฮือนใหม่ในห้องเจ้าบ่
บ่ ของเขาเงินเขา
บ่บ่เขาบ่ ได้ใช้สารซุมแม่ซุมหยังเขาอยู่อยู่ใช้เบิด
จักแม่งบ่อยู่
เออเราไปทางใด
จักเราไปนะ นี่
พอเห็นแล้วบ่ อืมไม่ใช่น่ะน้องอันนั้นนะ
นะ
น้องอิหยังตัวเจ้าทายตอนนั้นนะ
น้องมันบ่
น้อง
ลองนะ สบายดีไหม
สวัสดีได้ไหมร้อย น่านอันกินนมจูบพี่น้อง
เลิกเลยเด้ส่งเลย
นมจูบเออจักน้องอิหยังบ่
ดวงดีชื่อดวงดี
อันนี้น้องดีนะ
เออชื่อดวงดี
น้องน้องดวงดีนะคนนี้บ่
เออ
เออเห็น <coughs> เห็นน้องดวงดีพี่น้อง เห็นตัวเป็นเห็นแต่ในคลิปเบานั่นพี่น้องเอ้ยเอาบ่จักว่าไผว่าน้องดวงดีเพิ่นว่า ข้างในก็จะเป็นห้านค้าพี่น้อง
เบิ่งละ
ข้างที่เป็นห้านค้าพี่น้องเขาขายขายเครื่องอะไรเขาเจ้าขายเครื่อง
น้องอยู่ไปเจ็บท้องแล้ว นั่งนั่งนั่งเอาง่วงไง
มองให้ลอยว่าเอาให้
นั่งนั่ง เอาง่วงนี่ อะไรบ้างอะไร
อายอะไร
คนตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันน่ะบ่น้องชายนะ
ฮะ
น้องชายนะ
น้องเออน้องชาย
เออผู้ทิศบ่น่ะผู้ทิศบ่
สองคนฮะ
ผู้ทิศจะบ่
อ่ะมีมีสองคน
เออ
ตุลา
เออน้องชายหลาแม่ อืม มาทางไหนใช่ไหม เป็นแม่เบานั่นพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นแม่เฒ่าเนาะ
เออเท่า
อันนี้
สบายดีแม่เฒ่า
อันนี้
ไปลิ้นใช่ไหม ไปลิ้นอยู่ใช่นั่นน่ะ โอ้ไปลิ้นให้ลูกไผ่ โอ้โดยโดยโดยเป็นไข่เป็นวัดช่วงนี้ไผ่ก็ได้ สิว่าจังไดขี่มูกขี่มีก เพราะว่าไผ่แหละ เรายังแข็งแห้งอะไรเนาะใช่บ่ เรายังแข็งแห้งเราขึ้นเราขึ้นนั่นเงื่อนยังก็ยังได้สำบายอยู่ มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอัน เป็นสารอันสารจักสารพี่น้อง สารแบบเป็น สารอันสารอีหยังก็บอก ฮะ ปากกระตาดไปเสียไปเฮ็ดอีหยังบ่ ไปมุ่งไก่พี่น้อง เออขุดสารเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ย เอาเอาแล้วก็เอาใบไม้ใช้ใบเนาะ มันกระจาดพี่น้อง นางน้อยสารเป็นบ่ หืมนางน้อยเป็นบ่ สารบ่เป็นบ่ เป็นแต่เอื้อย เอื้อยนี่สารเป็นแล้วพี่น้อง อืมฝึกสารผักกาดพี่น้อง
มามาข่าวมันผม พ่อขอโทษที่ว่าจะบอก
สบายดีพ่อ
คน คนบ้านไหน
บ้านพูนบ้าน น้ำพองท่า บ้านเออแม่แม่
ใช่ใช่ใช่บ้านเราเขา บ้านเราถูกข่าวเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ผม
แม่นแม่นแม่นลุงแม่น
ใช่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 
มาร้านจะว่า มานำกันเนี่ยเนี่ยเป็นหมู่กันเลยชวนกันมานำกันนั่น
เอาไปแล้ว
อืม
เขาเราจะไปกินกินบ่ลูกบ่ กินบ่เลย เขาจะไปกินบ่
ยังยังยัง
หาคนกินหาคนกินเนาะ
เออนี่นี่นี่พ่อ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 เพิ่นยังเฮ็ดกินอยู่พุ่นพ่อ
ผู้นั้นบ่นั้นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดกินอยู่บ่นั้นเฮ็ดกินอยู่ แต่เอาเฮ็ดแล้วย่างมาเบิ่งกันนะมานั่งเล่นน้ำนะ
ขอบใจหลายๆมาเลยมาแหวะเซโน่พอมันเลี้ยงซ่าเนี่ยมาแหวะงานดอก
พ่อน่ะจักปีบ่พ่อยังแข็งแห้งย่างดงๆจักปีบ่
เออเจ็ดสิบเลย
แปดนะบ่ ฮะ
จะข้าวเราทาที่เมื่อเขาลูก
อืม
เรายกบริการโตสู่กับเชือกเลย
เออเราเป็นทหารตั้งแต่ข้าวอเมริกาต่อสู้กับศึกพี่น้อง
พลังไหมผมมองพลังเลยผมมอง
เออ
เออ
เรานะ
แปดเจ็ดแปดสิบเลยจักพี่น้องยังแข็งแห้งอะไรเนาะ
ตายว่านะ
ก็แม่นเนาะ
ยังแข็งแห้งอะไร
กลับมาเขาของเราบัดนี้ทำนี่เราคอย
เออ
เราไม่ไม่รู้ว่าความปากนั้น เป็นผู้ขาย
จะเข้า
เนี่ย
เคี่ยวหมากไหม
แห้งไหมเนาะยังแข็งแห้ง
อืม
อันหมากอยู่ในไส้กับเคี่ยวเนาะอยู่ในไส้กับบ่ได้ขาดอันหมากในไส้กับต้องเห็นพี่น้องเอ้ย
หูยังดีหู เออหูจังหวะ
เอาตาดิ
ขั้นโตหมากนี่บ่ได้แปลกตาปานใดพี่น้องเพราะว่าเฮาอัน
เอออยาก นำอยากมู
ในไส้เฮาก็เห็นพี่น้องเนี่ยอันเคี่ยวหมาก
เกี่ยวมากอ่ะ
อยากหูนี่นี่
เพิ่นว่าคันไปหน้าลืมเขาบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าลืมมัน
เอาอายุเนี้ย
ตาหมากนี่บ่ได้เพิ่นว่าต้องกลับมาโลด
พอเฒ่าบางคนเป็นจังซี่เด้
เอาไปเที่ยว
อืม
เมื่อน่ะตาเห็นหุงหูแบบบ่ค่อยได้ยิน
กินข้าวยากันเอาลูกยังบานกับข้าวหมาก
บ่ได้ โอ้ยโอ้ยน้องเท่านี้ก็เลย
แนวมันเนาะ
อืม
แนวมัน
เนาะพอเนาะสาธุเนาะยังแข็งแห้ง
อืม
กูจำไว้นะ
เออ
แบบมูเดียวบ่กับมันนั้น
โดยหมู่เดียวกัน
อืม
เราอยู่คนละบ้านนะแต่รู้จักกันนะ
อืมอืมอืม
ส่วนมากเอาเขาได้เพิ่นว่าเออไปกลับไปว่ะ
เออ
อยากมาช่วงยามฝนแล้วเพิ่นเอ้ยเจ้าบ่ต้องมามันมาบ่ได้ดอกช่วงนั้นเพิ่นว่า
มาบ่ได้ มันบ่มา
พี่น้อง
เนี่ย
เฮาสิขึ้นเทิงเฮือนแล้วพี่น้องบัดนี้ อนุญาตเด้อบัดนั้นเด้อเห็นเทิงเฮือนบัดนั้นก็พี่น้องอนุญาตพี่น้องเห็นก้นเพิ่นจักหน่อยกันอนุญาตพี่น้องเอ้ยเฮาขึ้นน้ำลังเพิ่น น่า
น้ำกินเลย
โดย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 
พูดแล้ว
โอ้โหไม่เนี่ยโอ้ยไม่เนี่ย
ขึ้นมาเทิงเฮือนเลยพี่น้องมุมเทิงเทิงเฮือนลงไปเออคักไอ้เว้ย
เนี่ยเนาะ
สันสองพี่น้อง
เป็นอันไม่
ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดกินให้
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้นะ
เออสาวอ่อนสาวอ่อนกำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
ให้กินปลา
ปลาเซโน
ปลา
เพิ่นเฮ็ดกินปลาเซโนพี่น้องเอ้ย
เชื่อนี่บอกกับปลา
สบายดีพี่น้อง
อืม
ก็คือแล้วปลานิ่มนี่เดียว
โลบ่ได้ถามบ่นั่นว่าคุณซื้อโลเท่าไหร่บ่
โลเศร้า
โลเศร้าบ่
บางห้างขายโลเศร้าหา
เอ้า ต่างกันหลายเนาะ อนุญาตพี่น้องเด้อ เออ เขาเบิ่งพี่น้องเฮาบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยแต่แรกเอ้ย โอ้แปลว่าทางเทิงนี่เฮาย่างหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่ แต่เฮาย่างหยังก็ได้พี่น้องทางเทิงนี่เป็นแบบว่า สมมุติว่าเฮาดังไฟทางลุ่มเนาะทางเทิงนี่เฮาเอาหยังมาย่างสมมุติเนาะเป็นชิ้นแห้งชิ้นหยังเฮาเอาให้มันมันแห้งก็ได้พี่น้องมาพอประเทศเป็นลักไปเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย คักอะไรพี่น้อง กำลังต้มน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ทงหน่อไม้ดองเพิ่น เงินครัวของบ่าวนั่นพี่น้องคัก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 แบบนี้นะ คักได้ ตะกี้ก็อันนั้นแล้วอันนี้นะมาที่นั่นโอ้พี่น้องคักคักอยู่ในในทางเทิงเงินคักอะไร
ไปเลยนะไปปล่อยเนาะวันนี้จะไปต้มเขามา หาจอกไว้
มาจอบมาซองบ่ ฮะทางทางบ่ อ๋อ เงินครัวกับเงินใหญ่พี่น้องต่อกันไปว่าเฮ็ดเป็น เอิ้นว่าจักทางเอิ้นว่าหยังทางนั้นเป็นแบบว่าคันแม่นผู้ไทยตะกี้เอิ้นว่านอกซ่าน <laughs> ทางนั้นน่ะนะทางทางว่ากัน สะออนอยู่เฮ็ดกินนะนะพี่น้อง สบายดีรอบสองอีหลา
สบายดีป่ะลุง
เออ ล้างไอ้สักก่อนพี่น้อง น้ำนะแห้งนี่เนาะสัตว์จวดๆเลยพี่น้อง
โอ้ ซ่าซ่าเนี่ยก็
สงสารเนาะ
เอิ้นไทยแน่จังหน่อยตะกี้นั่นติดแล้วคนในบ้านน่ะติดลายแล้วเทื่อมาจากกรุงเทพ
สวัสดีพ่อ
สบายดีอยู่ดีเมีย
โดย
มาเออเพิ่น
มานำเบานั่นพลอยบอกว่าเฮ็ดจักเทื่อบันเอ้เขาก็มามื้อนี้เขาก็เฮ็ดมื้อนี้เทื่อแรกเฮา
อยู่บ้านเดียวบ่
บ่คนละบ้านก็ใกล้กันหั่นละ เฮาอยู่ทางน้ำคลองพุ่น น้ำคลองอันพอแล้วเฮาทางใต้ทางลุ่มทางคลองพุ่นละ
บ้านที่จังเช่ก็นั่นตรงนี้
บ้านหนองแต้แต่ว่าทะเบียนบ้านขึ้นกับบ้านน้ำมงนะบ้านน้ำมง
อัน
อืม
ทางเช่ไผบ่ได้ทางใด
บ่ทันฮอดบ่ทันฮอดพอ
ลงทางไหนเด้
รูปไม้
ทางลักสามขึ้นไปทางนั้น
อ่า สาสาขาที่ห้า
ขึ้นทางขาโคนนะนะ
เออแถว
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาพี่และน้องตอนนี้แล้วพี่น้อง ตามเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องว่าสิ
ไปปากซีใต้สี
อีหยังพี่น้องว่าสิกินข้าวคลิปกินข้าวเฮาสิได้ถ่ายให้บ่ได้ถ่ายเนาะคันบ่ได้ถ่ายก็จะอยู่ในคลิปเบานั่นพี่น้องเอ้ย
มันก็
รับคลิปนี้ก็
ไปดูเนาะเนาะ
สบายดีพี่น้อง
แต่ที่ลงไปทางโค้งนี่
เออ แม่เฒ่าเอานั่นพี่น้องเพิ่นย่างไปแล้วเฮาก็เห็นแต่ตอนมาตำบิดพี่น้องเฮายังบ่
มาแว่
ได้เพิ่นนั่งเว้านำเพิ่นซ้ำแล้วปิดกล้องก็จะไปนั่งนำเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
ลงไปปากซีลงไป
หาพอกันคลิปหน้าคือเก่าแล้วพี่น้อง
สารวัน